ไม่ทราบรับชมจากที่ไหนคะ ค่ะ รับชมจากที่ไหนเปิด มาก ๆ เลย พี่แจ่มก็พยายามมีหรอกก็ต้องมีคนแวะเวียนดีนี่ฉายานี้พี่แจ่มตั้งให้เก่าคำว่า ทักทายสวัสดีกันได้นะ ก็ทรัพย์สินนะครับ เป็นเจ้าของเพจเรียบร้อยแล้วล่ะทรัพย์สิน ทรัพย์สินดูดิ พี่สมัยปทุมพิมพ์เก่งมากเลยจ้าพี่นักในห้องพี่แจมแม่ใหญ่เพนบอกว่าพี่ สวัสดีน้องเกดสวัสดีค่ะ ใครไม่ คุณอังคณาค่ะ ได้นะคะ จับมือกันได้เลย ครับ เอาหูเพื่อนเพื่อนตอบค่ะ อ๋ออังคณาแปลกๆถิ่นชอบเที่ยว ชอบ เห็นโปรไฟล์เห็นดวงกระทุมพิมพ์น้องหน่อยบอกว่าเอาหูเพื่อนเพื่อน มากเลยจ้า รักๆกอดกอดจ้า น้องอังคณานุชเฟื่องก็ ถ้าเจ้านายบอกว่าไม่ผ่านก็ พี่สมัยปทุมพิมพ์บอกสวัสดีห้องนี้ เออ เล่นคนเดียวก็สนุกคนเดียวเนาะขอบเอ้ยส่งจูบก็มีฝนแหละ เพราะว่า ขออภัยในความไม่สะดวกกันพรมมาน้องโป้ง ฝากน้องด้วยลูกปะ
จะมีคู่
สวัสดีทั้ง8ดวง บุญมีเล็ก <laughs> โอเค น้อง ค่ะ ให้ชมบรรยากาศทรัพย์สินเนาะแม่ใหญ่เพนก็จะกอดรักๆเนาะ พี่แจมผ่านบ้านใครก็แวะมาทักทายเมื่อกี้นี้จ้ะ ไม่มีอะไรให้เนาะนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ครู บุญมีเล็กบอกว่า อังคณานุชเฟื่องสวัสดีครับ อังคณา อบอุ่น ค่ะแม่ครู ขอบคุณนะคะ น้องโป้งที่แจ้งพี่แจ่มมา เกษราเกียวกลมสวัสดี ค่ะ แอมก็ ไปเจอเราเปิดบ้านถ้าไม่มีคนดู ก็เอที่ไหนคะ ค่ะ รับชมจากที่ไหนเปิด ติค่ะน้องเกษราเกียวกลมก็สวัสดีแม่ครูนะคะ